Good Morning Podcast จะเช้าสายบ่ายเย็น เราก็ Good Morning Build Energy ด้วยสาระ Good Good กับผมวุฒิเพ้งเจ้าของ YouTube Channel ProsShare
Brought to you by ภัตตาคารลิมกวงเม้งสามย่าน สืบสานอาหารจีนโบราณกว่า 80 ปี หมูหันหนังกรอบระดับ Top 5 ลิมกวงเม้งสามย่าน Good Limit Edition สวัสดีครับ พบกับรายการ GooodMorning Podcast กับผมวุฒิเพ็ง เราเดินทางมาถึง EP ที่ 29 กันแล้วนะครับ โดยเรายังอยู่กับนิตยสารคิด Creative Thailand by TCDC EP ที่แล้วเราอยู่กับปก China The Transformation ไปดูกันครับ เขามี Propaganda หรือโฆษณาชวนเชื่อเรื่องสังคมนิยม แล้วเรื่องของแพนด้าสัตว์ผู้น่ารักเกี่ยวข้องอะไรกับการเมืองเกี่ยวข้องอะไรกับ Propaganda ไปย้อนฟังกันได้ครับ ส่วน EP นี้เราก็ยังอยู่กับปกเดิมคือ China The Transformation เดือนพฤษภาคมปี 54 หรือเมื่อ 10 ปีที่แล้ว High Speed Train รถไฟความเร็วสูง ว่าเมืองจีนเริ่มต้นมีรถไฟ High Speed Train เนี่ยสายแรกเมื่อปี 2007 ปกเนี่ยปี 2011 ก็คือผ่านมา 4 ปี โดยเขาวางแผนว่าในปี 2012 เขาจะมีรถไฟความเร็วสูงยาวที่สุดในโลก สิ่งที่เขาสามารถทำได้เขาพูดในนี้ก็คือการที่เขาตั้งหน่วยงานคล้ายๆรฟม.ให้มาทำในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงโดยเฉพาะ โดยเขามีหลักคิดหรือคอนเซปต์ที่ว่า 1:3 คือเขาจะใช้เงินซื้อเทคโนโลยี 1 หยวน แล้วเขาจะลงทุนศึกษาแกะเกากับมันอีก 3 หยวน ลงทุนไปกับการทดสอบอุปกรณ์เครื่องมือและ Human Resource แปลว่าถ้าเกิดเขาซื้อรถไฟความเร็วสูงสัก 1,000 ล้าน เขาจะลงอีก 3,000 ล้านเป็น 4,000 ล้าน เพื่อที่จะศึกษาเพิ่มเติมจนเขาพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาได้ หรือที่เรียกว่า C&D Copy and Develop ที่เขาพูดในปี 2011 องค์กรนี้เขาสามารถ Export รถไฟความเร็วสูงได้ถึง 20% ของรายได้ แปลว่า 1 ต่อ 3 ของเขาได้ผล เขาใช้เวลาเพียง 5 ปีเท่านั้นสุดยอด C&D มากๆ และเขาก็ยังวางแผนว่าในปี 2020 หรือเมื่อปีที่แล้ว เขาจะมีเส้นทางรถไฟความเร็วสูงยาวถึง 25,000 กิโลเมตร อันนี้คือสิ่งที่เขาวางแผนเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แล้วตอนนี้ล่ะครับ ผมไปเช็คมาแล้วว่าเว็บไซต์ globaltimes.cn ก็แปลว่าเป็นเว็บไซต์ของเมืองจีน เขาบอกว่าในปลายปี 2020 จะมีถึง 37,900 กิโลเมตร แปลว่าเขาทำได้เกินจากแผนมาเป็นหมื่นกิโลเลย ประมาณ 12,900 กิโลเมตร เขายังวางแผนต่อไปว่าในปี 2035 เขาจะมีถึง 70,000 กิโลเมตร จะไปไหนกันเนี่ย เท่าที่ผมดูแผนที่นะวันนี้เนี่ย เหนือเขาก็ขึ้นไปถึงเฮอร์บินกันแล้ว ตะวันตกเขาก็ไปถึงอูลูมูชี ทางฝั่งของตะวันออกที่ติดกับทะเลก็ยุบยับไปหมด เขาจะไปถึงไหน อันนี้เราต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ส่วนต่อมาเราจะมาดูบทสัมภาษณ์ของคุณโรบินลี เขาเป็น co-founder ของไปตู่ ไปตู่เนี่ยเป็น top three ยักษ์ใหญ่ของ Tech company ที่เมืองจีน BAT BAT B ไปตู่ A Alibaba T Tencent ส่วนตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งอันแล้วครับ เป็น BATX เพิ่มเสี่ยวมี่เข้ามาด้วย แล้วหัวเว่ยล่ะทำไมไม่เข้ามา ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักไปตูนะครับ ให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็น Google ของเมืองจีน โดยครองตลาดจีนถึง 70% กันเลย เรียกว่าเมื่อปี 2010 Google ต้องถอนตัวออกจากเมืองจีน เอริก ชิมิดที่เป็น CEO ของ Google บอกว่าขอมอบของขวัญให้กับไปตู ก่อนหน้านั้นมีคนถามคุณโรบินว่าถ้า Google จะเข้ามาตีตลาด โรบินบอกว่าถ้า Google อยากเข้ามาทำตลาดในเมืองจีน ให้อีริก ชิมิดหรือ CEO เนี่ยมาสำรวจตลาดด้วยตัวเองเป็นเวลาอย่างน้อย 6 เดือน และโรบินก็บอกว่าแปลว่าเขาไม่ได้ทำตามคำแนะนำของผมครับ หนึ่งในบทความของนิตยสารเล่มนี้เนี่ยเขาก็พูดถึง ChinaLimitedEdition แบรนด์ใหญ่ๆ มาเมืองจีน และสร้าง Limited Edition ก็คือเป็นสินค้าเฉพาะเจาะจงให้สำหรับตลาดจีน โดยในหนังสือเล่มนี้เริ่มตั้งแต่กล้องไลกาที่เป็นสีแดงแล้วก็ทองวาว สีสดแจ่มแบบคนจีนเลย แล้วก็รวมไปถึงกระเป๋าชาแนลของฝรั่งเศส เป็นรูปแบบของกล่องมะหมี่ที่ทานกันในเมืองนอก ส่วน Ferrari ก็มาครับในรุ่นของ 599 GTB ที่เป็นสีเขียวแล้วก็ทำแบบเหลื่อมๆแบบก็แปลกตาดีสำหรับ Ferrari แล้วผมก็ไป search มาครับว่า ChinaLimitedEdition ในทุกวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ภาพเหล่านี้ก็ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น Absolut Vodka ที่เป็น 72 ดีกรี ปากกาลามี่ก็มา แล้วก็ Blue Label ก็คือ Johnnie Walker เหล้าก็มา ที่ผมแอบแปลกใจก็คือ AirPods Pro ของ Apple ก็มีหูฟังที่เป็นเฉพาะของเมืองจีนกันเลย กลุ่มนี้ให้ความสำคัญกับตลาดจีนมากๆ โดย landscape เมื่อ 20 ปีที่แล้วหรือปี 2000 คุณโรบินเขามองว่าการที่เขาจะเอาความรู้จากตอนที่ไปทำงานที่ซิลิคอนวัลเลย์เรื่องของการสร้าง Search Engine เนี่ยไม่ได้ยากเย็นสำหรับเขา แต่ประเด็นก็คือว่าในยุคนั้นเนี่ยที่เมืองจีนคอนเทนต์น้อยมาก คอนเทนต์ไม่เพียงพอไม่ใหญ่พอแปลว่าถ้าเกิดคนเข้ามา search ข้อมูลที่มันซ้ำๆๆกันไป ปริมาณผลลัพธ์น้อยมาก ก็เป็นสิ่งที่คนจะไม่ชอบ เขาก็เลยสร้างไปตู่จือเต้า เพื่อที่จะสร้างคอนเทนต์ด้วยการที่มีคนเข้าไปถาม และภายใน 30 นาทีจะมีคนมาตอบคำถามเหล่านั้น เป็นการให้ข้อมูลเป็นการสร้างคอนเทนต์ ถ้าเทียบกับเมืองไทยก็คือพันทิปแหละครับ โดยภายใน 5 ปี เขาสามารถ IPO ที่ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ได้ เพียง 5 ปีเท่านั้นเป็นบริษัทแรกของเมืองจีนที่เข้าตลาด NASDAQ ผมไปหาข้อมูลมาว่า Alibaba เข้า IPO ที่อเมริกาเนี่ยดังมากมันเป็นปี 2014 9 ปีหลังจากไปตู่เข้าไปที่ NASDAQ นอกจากนี้ผมยังไปฟังสัมภาษณ์เพิ่มเติมของคุณ Robin Li ไปตู่เนี่ยไปถึงการสั่งงานด้วยเสียงหรือมีระบบ AI สามารถเข้าไปใช้งานแทนพนักงานรับออเดอร์ที่ร้าน KFC ในเมืองจีนกันแล้ว รวมไปถึงไปตู่เป็น seamless service ก็คือนอกจากที่เขา search แล้ว เขายังสามารถทำอย่างอื่นโดยที่คุณโรบินเนี่ยเขายกตัวอย่างว่าถ้าอยากไปดูหนังสามารถ search เสร็จเลือกหนังเลือกที่นั่ง แล้วก็จ่ายเงินได้เลย โดยใช้ login เดียวของไปตู่ ไม่เหมือนเมืองไทยที่เราจะต้อง search เข้า Google เสร็จแล้วก็เข้าไทยทิเก็ตมาสเตอร์แล้วก็จ่ายเงินผ่านแอปธนาคาร แต่ไปตู่เนี่ยทำครบใน login เดียวของเขา เขาเนี่ยมี Micro Financial ก็คือการยืมเงินจาก peer to peer จาก user ไปถึง user อย่างที่เราเห็นกับ Line ในทุกวันนี้ โดยที่รายได้ 90% ของไปตู่เนี่ยมาจากค่าโฆษณา และปัจจุบันก็เป็น Search Engine อันดับ 3 ของโลกรองจาก Google และ Bing ของ Microsoft เขาจบดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นในบทสัมภาษณ์บนเวทีรวมไปถึงในหนังสือ เขาบอกว่าเขาไม่อยากรวยไปกว่านี้อีกแล้ว เขาไม่อยากดังเหมือน CEO อย่างแจ็คหม่า ความสุขของเขาอยู่ที่ผลงานที่มีประโยชน์ต่อผู้คน อยากจบ EP นี้ในบทความท่อนที่ว่า มีนักธุรกิจหลายๆคนที่ชอบพูดว่าถ้าเราเข้าไปเล่นในตลาดจีนแล้ว ขอยอดขายเพียงแค่ 1% ของประชากรทั้งหมดของประเทศจีน หรือ 1,400 ล้าน ธุรกิจนั้นก็ success แล้ว ในหนังสือให้แนวคิดอย่างหนึ่งว่า ขอแค่คนจีน 1% ในเมืองเศรษฐกิจมาเริ่มต้นทำธุรกิจก็สามารถเขย่าโลกได้แล้ว และนี่แหละครับคือซีรีส์นิตยสารคิด Creative Thailand by TCDC ย้อนดูอดีตสะท้อนปัจจุบัน โดย EP นี้เป็น EP สุดท้ายของซีรีส์นี้กันแล้วนะครับ ใน EP ต่อไปเราจะไปเปิดกับหนังสือเล่มใหม่ที่เน้นเรื่อง productive แล้วใช้วิธีที่มันง่ายซะจนเราแทบจะลืมนึกไป แล้วเจอกันใน EP ต่อไป สวัสดีครั
บ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดติดตามเลยครับ กด Subscribe ที่ YouTube Channel ProsShare รวมถึง Podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast และ Blockdit และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage Good Morning Podcast Good มี O 3 ตัว มีคลิปดีๆ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเจอกัน Good Morning Podcast.